เต่าหรือว่าตะภาพนะครับมุมนี้นะฮะ การจินตนาการ
เทิบครับเนาะ
เชิญครับเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปคู่กับหินสัญลักษณ์ของจังหวัดมุกดาหารสัญลักษณ์ของภูผาเทิบ
ขวามือก่อนครับ
ทางด้านซ้ายนี่ครับทางด้านซ้ายก่อน
เอาขวาก่อนครับขวาขวานี้ยังไงครับ ขวามือเป็น
ขวานี้ก็จะเหมือนกับ
บังต้นไม้
เท้าช้างนะฮะมุมนี้เหมือนกับเท้าช้างหรือคนสวมหมวกใบเล่
อ๋อ
แล้วก็ถ้าไปดูอีกมุมนึงก็จะเหมือนกับหน้ามัมมี่อยู่ห้าหน้า
อ๋อ
คล้ายๆกับหินอยู่ผาแต้มเนาะผาแต้ม
หอนางอุสาหรือเปล่าคล้ายๆ
อ่าคล้ายๆ
มันมีทาง
เออ
คล้ายกันคล้ายกันครับเป็นหินทรายครับเป็นหินทรายในหมวดหินภูพาน
เออคล้ายคล้ายหอนางอุสา
ทามาซาลาแล้ว
อันนี้หินบิน หินบินหรือเปล่าเนี่ย
เชิญครับเชิญครับเดี๋ยวจุดนี้สวยสุดนะครับสวยสุด
ถ่ายถ่าย
สวยสุดหล่อสุดเพราะว่าติ๊กเจษฎาพรนะครับติ๊กชิโร่นะครับมาถ่ายรูปคู่กับหินก้อนนี้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ
อ๋อ
จังหวัดมุกดาหารนะครับเป็นสัญลักษณ์ของภูผาเทิบ
นี่บอกตัวนี้บอกครับ
นี่นี่นี่ศาลาอยู่นี้ครับศาลาอยู่นี้นี่เดียว
ไม่ไม่ไม่ไอ้ไอ้นี่ไอ้ที่เป็นสัญลักษณ์
ใช่ใช่ใช่สัญลักษณ์อยู่นี้ครับเชิญฮะ
เขาเขาเรียกเรียกเก๋งจีนนี่หว่านี่
เก๋งจีนครับเชิญเชิญนะครับในแบบนางแบบทุกท่านครับชมรมเครือข่ายท่องเที่ยวมุกดาหาร
เก๋งจีน
นะครับจะได้เป็นที่ระลึกยังไงก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับยังไงผมก็หลอกตั้งขึ้นมาถึงนี้แล้วนะครับ
อ่าทีม
เดี๋ยวโอ้ย
อาสาสมัครท่องเที่ยวไทยมุกดาหารนะครับสามสิบชีวิต
สวยสวยสวย เชิญเชิญนะเชิญครับ
วันนี้มาศึกษาแหล่งท่องเที่ยว มุกดาหารนะครับ อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบ อยู่ห่างจากตัวเมืองมุกดาหารมาทางอำเภอดอนตาล
เชิญให้เรามีกล้องเดี๋ยว
สิบหกกิโลเมตรนะครับ
จะได้แชร์ภาพกันนะครับเดี๋ยวทาง
อา อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเข้าชมฟรีนะครับ
ด้วย
ต่ำกว่านั้นก็ได้จ่ายตังค์ นะ เป็นค่าบำรุงสถานที่นะครับ
ท่านมาร่วมพร้อมหน้าพร้อมตา
โปรไฟล์โปรไฟล์ นั่งลงนั่งลง
ครับ